สวัสดีจ้า มีอะไรก็ลงวันนี้เราจะมาดูที่แบบฝึกหัดที่ 1.2 นั่นเองนะจ๊ะ มาต่อที่ข้อ 3 เนาะ การเขียนให้นิพจน์เนี่ยพีชคณิตแทนข้อความที่กำหนดให้ต่อไปนี้ก็คือมีข้อความมาแล้วให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นแปลงนะจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กเป็นอะไร เป็นแบบนี้ เป็นพวกสมการอะไรพวกนี้ เป็นพวกแบบนี้ ไม่ใช่สมการสิ มันจะต้องเป็นพวกนิพจน์แบบนี้นะจ๊ะ ต่อไป ข้อแรกเรามาดูที่จำนวนหนึ่งซึ่งมากกว่า t อยู่ 250 แปลว่าอะไร แปลว่ามันมากกว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่รู้แหละว่ามันคืออะไร ไม่รู้ แต่เราบอกว่ามันมากกว่า t แปลว่ามันคือ t บวกกับ 250 นั่นเองทุกคน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เพราะว่าอะไรจ๊ะ เพราะว่ามันมากกว่าไง มาเวลามันบวกกันแล้วเนี่ย สมมุติว่า t เนี่ยเป็น 10มันบวก 250 เนี่ย มันก็จะได้เท่ากับ 260 ไง มันมากกว่าไอตัว t มันมากกว่าไอตัว t อยู่ 250 ถูกไหมไอตัวจำนวนหนึ่งเนี่ยมันมากกว่า t อยู่ 250 ต่อไป เข้าใจบ่เข้าใจบ่อันนี้ก็คือข้อ 2 จำนวนหนึ่งซึ่งน้อยกว่า 56 UA น้อยกว่า 56 แปลว่าจำนวนหนึ่งเนี่ย แปลว่าจำนวนนี้จะต้องน้อย น้อยกว่า 56 แปลว่ามันจะเกิน 56 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นการลบนั่นเองลบกับ a นั่นเองนะจ๊ะ ถ้าบวกขึ้นมาปุ๊บ ถ้าบวกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นมันจะไม่สมเหตุสมผลกับโจทย์ที่เขาให้มานั่นเองพอเข้าใจเนาะ ถ้าเราแบบว่าเฮ้ย มันไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ข้อความเขากำหนดมาหรือเปล่า ต่อไปผลบวกของ 5 เท่า ผลบวกของ 5 เท่าของอีก มันแปลว่ามันมีอะไร มีของกับของนี่เขามีของ แปลว่า 5 เท่าคืออะไรก่อน 5 เท่า 5 เท่าคือการคูณทุกคน 5 เท่าของ x ของ x 5 เท่าของ x คือ 5x นั่นแหละ แล้วก็กับอะไรกับ 6 กับอะไร 6 ล่ะ กับอะไร 6 ตรงนี้กับอะไร 6 ล่ะ มันเป็นอะไรบวกลบคูณหาร ก็ไปดูว่าผลบวกแปลว่ามันคือการบวกนั่นเองต่อไป 6 เท่ามา 6 เท่าและ 6 เท่าของผลบวกของ m 6 เท่าของผลบวกของ m มันแตกต่างจากข้อที่ 3 อย่างไร มันแตกต่างตรงที่มันเป็นผลบวกก่อนทุกคน อันนี้เป็นผลบวกก่อน ผลบวกของ m กับ 115 ก่อนอันนี้ก็จะเป็น m บวกกับ 115 เนี่ยคือผลบวกวงเล็บไว้ เพราะเขาบอกว่าเป็น 6 เท่าของ แปลว่า 6 เนี่ยจะต้องอยู่ข้างนอกวงเล็บ อันนี้คือการอะไร ถ้าเขียนแบบนี้คือการคูณอยู่แล้ว อันนี้คือการคูณอยู่แล้ว แต่เราจะไม่ใส่ ถ้าเป็นพวกนิพจน์แบบนี้เราจะไม่ใส่เป็นคูณ เราจะใส่วงเล็บและติดกัน แปลว่านี้คือการคูณแล้ว ต่อไปครึ่งหนึ่งของผลบวก ต่อไปครึ่งหนึ่งของผลบวกคืออะไรก่อน ครึ่งหนึ่งของผลบวกเหมือนกันเลยตรงนี้ นี่ของผลบวก นี่ของผลบวก เห็นปะ แปลว่ามันก็คืออะไร มันก็คือ n กับ 80 มันคือผลบวก เพราะฉะนั้นเราใส่บวกไปก่อน เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง อันนี้ 6 เท่า อันนี้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือ1ส่วน2ครึ่งหนึ่งคือ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ดีว่าไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือ1ส่วน2นะจ๊ะ มีแบ่งเป็น2ส่วนเนี่ยแบ่งเค้กเป็น2ส่วน2ชิ้น แล้วก็เอาไปครึ่งหนึ่งนั่นแหละคือ1ส่วน2ต่อไปข้อ 6 ทุกคน ข้อ 6 ต่อไปข้อ 6 คือ3ใน5 3ใน5คืออะไรก่อน3ใน5คือ3ส่วน5แล้วเขาบอกของ2เท่า ของ2เท่าของผลต่างอันนี้คือของ2เท่าของผลต่าง2เท่าของผลต่างมันคืออะไร มันคือเหมือนตัวนี้เลยทุกคนเนี่ย ของผลบวกของผลบวก แต่อันนี้เป็นของผลต่าง แปลว่ามันผลต่างมันคือ y ลบ9 y ลบ9แต่มันบอกว่าของ2เท่า ของ2เท่าของผลต่าง แปลว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น2เท่าของผลต่าง แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ว้ายตายแล้ว
มันยังมี3ใน5ของอีกก็คือตรงนี้ก็เป็นวงเล็บอีก คือคูณแล้วก็คูณไปอีกมันก็จะได้เป็น3ใน5แบบนี้เนาะ แล้วเราก็มาย้อนดูว่าเอาถูกไหม มันคือ3 3ใน5ของ2เท่า โอเค ของผลต่าง ผลต่างคือการลบของผลต่างกับอะไร ผลต่าง y กับ9นั่นเองข้อนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ ต่อไป 8 เท่ามี 8 แล้วมี 8 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งรวมกับอีก 1 ใน 8 1 ใน 8 อีกแล้ว1 ใน 8 กับ 3 ใน 5 เห็นไหม1 ใน 8 กับ 3 ใน 5 1 ใน 8 คือ1 ส่วน 8 แล้วก็มีคำว่าของจำนวนจำนวนนั้นจำนวนจำนวนหนึ่งกับจำนวนจำนวนนั้นคือจำนวนเดียวกัน อันนี้คือจำนวนเดียวกัน
จะบ้าหรือไง
อันนี้คือจำนวนเดียวกันก็คือตัวแปรเดียวกัน ก็คือตัวแปรเดียวกันเราให้เป็น x ก็ได้เราให้เป็น x ก็ได้แต่ก่อน x เราบอกว่า8เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง8เท่าก็คือ8เท่า 8เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งคือ 8x รวมกับรวมก็คือการบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยบวกกับ1ใน8คือ1ส่วน8ของจำนวนจำนวนนั้นก็คือจำนวนเดียวกันก็คือ x นั่นเองจ้ะ ต่อไปนะจ๊ะต่อไปข้อ8ข้อ8บอกว่าผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งผลต่างคือการลบและของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ7หารด้วย12มันคืออะไรก่อนมีหารนะทุกคนมีหารแล้วก็มีจำนวนจำนวนหนึ่งกับ7แปลว่ามันคือ x ข้อนี้มันคือ x เนี่ยลบกับ7นี่คือผลต่าง แต่มันหารด้วย12มันจะหารอย่างนี้ไม่ได้ทุกคน
มันไม่ถูก
มันไม่ใช่ นิพจน์มันหารคืออยู่ในรูปแบบเศษส่วนคือหารด้วย12อันนี้คือการหาร อันนี้คือการหารต่อไปข้อ9ข้อ9เป็นไงมึนไหมข้อ9ข้อ9ก็คือผลบวกของจำนวนเต็ม2จำนวนที่เรียงติดกันไม่มีตัวเลขเลยแต่เราบอกว่ามีผลบวก ของจำนวนเต็ม2จำนวนที่เรียงติดกันแปลว่าอะไรเราจะต้องกระจายก่อนว่าไอเรียงติดกันคือ2อย่างเงี้ย3อย่างเงี้ย2บวก3บวก4อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มทีละอะไรมันจะเพิ่มทีละ1เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา2เนี่ยเป็น x บวกกับอะไร x บวก1นิ้ววงเล็บนะเพราะว่ามันเป็น3ใช่ไหมเนี่ยถ้า2บวกกับ2บวก1ก็คือ3ใช่ไหมแล้วก็บวกด้วยอะไรดี แล้วก็บวกด้วยอะไรดีจะเป็นบวก x บวก x อีกไหม มันไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่ามันมีแค่2ตัวก็คือเขาบอกว่าผลบวกของจำนวนเต็ม2จำนวนเห็นไหม2จำนวนเพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่2จำนวนไม่ต้องเอา2บวก3บวก4นะทุกคนอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูว่า เราจะต้องอ่านโจทย์ให้ดี อันนี้ก็จะเป็น2จำนวน2จำนวนก็คืออะไร ก็คือเมื่อกี้เลย x บวกกับ x บวก1เข้าข่ายอะไร เข้าข่ายเมื่อกี้เลย2บวกกับ จริงๆมันคือ2บวก3นั่นแหละ แต่แบบอยากจะเขียนให้มันเลิศเลอ อันนี้ก็จะเป็น2บวก1มันก็คือ3มันก็คือเท่ากันนี่แหละ ต่อไปข้อ10ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนคลี่จำนวนคลี่อย่างนี้เลย จำนวนคลี่3จำนวน3จำนวน แปลว่าเราจะต้องมี3นะ3จำนวนที่เรียงติดกัน แปลว่าอย่างเช่นเราบอกว่าเรายกตัวอย่างมาเลยเป็น3บวก5บวก7แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าเราทำอย่างข้อ9เงี้ยเราจะยาก ถ้าเราเอา3นี่เป็น x เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา5เป็น x ทำไมล่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าทำไม เพราะว่ามันจะได้ลบ2เนี่ย5เนี่ยมันต่างจาก7อยู่2 5มันต่างจาก3อยู่2แปลว่าแบบเนี้ย คือตรงนี้5จะเป็น x แล้วบวกกับอะไร อันนี้ก็จะเป็น x บวก2มันก็จะได้เท่ากับ7เพราะว่าอันนี้5บวก2ใช่ไหมได้เท่ากับ7เพราะ x เนี่ยสมมุติว่าให้เป็น5อันนี้ก็บวกกับอะไร x อะไร x อะไร2 x ลบ2เพราะว่าอะไรมันก็คือ5ลบ2ก็เท่ากับอะไร3นั่นแหละ มันก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราจะต้องเขียนอะไรอีกว่า x เนี่ยต้องเป็นอะไรทุกคน ว่าเมื่อ x ต้องเป็นจำนวนคี่นั่นเอง เมื่อ x ต้องเป็น จำนวน จำนวน เต็มคี่ด้วยนะ
ไหลเป็นโจ๊กเลย
จำนวนเต็มคี่นั่นเองนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขึ้นมาไว้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
มีอะไรก็ลงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปต่อไปจากตรงนี้เลย ด้านล่างชื่อคลิปจะมีเพิ่มเติมให้กดเข้าไป จะขึ้นคำอธิบาย บอกหน้าเอาไว้ด้วยนะทุกคนว่าหน้าอะไรบ้าง แล้วกดตรงนี้เลยดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า